ครับพี่น้องอสสมครับวันนี้หมอชาตินะครับได้ไปที่เว็บของกรมประชาสัมพันธ์ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มีข่าวเรื่องนี้นะฮะประชาสัมพันธ์ ที่ ในส่วนของ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวหมอชาติจะเล่าให้ฟังจะอ่านให้ฟังนะครับว่า ทาง ผู้อำนวยการธกส.จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแจ้งข่าวดีให้กับพี่น้องอสม.บอกว่าธนาคารเพิ่มวงเงินโครงการสินเชื่อเงินด่วนคนดีอสม.และอสสนะครับ ซึ่งท่าน ผู้อำนวยการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์คือท่านสมยศ โยสาจันทร์นะครับบอกว่า มีข่าวดีมาแจ้งพี่น้องอสม.ตั้งแต่วันที่ 9 กันยายน ถึงวันที่ 31 มีนาคม 69 นี้นะครับ ธกส.จะเพิ่มวงเงินสินเชื่อเงินด่วน ต่อยอดโครงการสินเชื่อเงินด่วนคนดีอสม.ซึ่งเป็นโครงการที่ธนาคารสนับสนุนและให้กำลังใจ บุคลากรทางการแพทย์ ที่เป็นกลไกหลักกลไกสำคัญของประเทศในการดูแลสุขภาพ และก็ช่วยเหลือผู้ป่วยในพื้นที่ชุมชนและก็ในพื้นที่ที่ห่างไกลผมฟังแล้วเป็นยังไงครับชื่นใจไหมครับพี่น้องครับ ให้ได้มีโอกาสเข้าถึงการบริการทางด้านการเงินนะที่มีอัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรมเป็นการลดปัญหาหนี้นอกระบบนะครับสำคัญนะครับ อัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรมแล้วก็ลดปัญหาหนี้นอกระบบ ถ้าเกิดว่าพี่น้องอสสอสมไม่มีโครงการนี้นะครับจะต้องไปกู้หนี้นอกระบบดอกเบี้ยโหดแพงขนาดไหน นะครับ ดังนั้นนะครับจะขยายวงเงินกู้ให้กับลูกค้าซึ่งเป็นอสสกับอสมเนี่ยนะครับตามที่มีเงินกู้โครงการเงินด่วนคนดี ไปแล้วนะฮะ ซึ่งวงเงินใน 20,000 บาทนะครับแล้วก็มีการผ่อนชำระเงินตรงเวลาทุกงวดติดต่อกันครบ4เดือนนะครับชัดๆนะครับพี่น้องครับ มีการผ่อนชำระเงินตรงเวลาทุกงวดติดต่อกันครบ4เดือนและก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะครับ ไม่กู้ไปใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายนะครับ มีความจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายเงินเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวเงี้ยนำไปลงทุนประกอบอาชีพโดยการขยายวงเงินจากเดิมกู้ไม่เกิน 20,000 บาทเป็น กู้ไม่เกิน 50,000 บาทนะครับ แล้วก็ขยายเวลาการชำระหนี้ออกไปนะครับจากเดิมไม่เกิน48งวดนะฮะเป็นไม่เกิน125งวดนะฮะดังนั้นก็บอกงี้เลยนะครับว่า ถ้าเราอยากจะ หมดก่อนนะหมดหนี้ก่อนแล้วก็ ตัดให้สั้นกว่า125งวดได้เลยนะครับก็คือเพิ่มเงินต้นไปส่งนั่นเองนะครับพร้อมกับการกำหนดจำนวนผ่อนชำระคืน เงินต้นนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยเป็นรายละเป็นรายเดือนเดือนละ600 บาทแบบนี้นะครับ สำหรับเงื่อนไขผู้กู้ต้องเป็นสมาชิกของอสสและก็อสมที่เคยผ่านการกู้เงินสินเชื่อเงินด่วนคนดีมาแล้วนะครับเงินด่วนคนดี 20,000 บาทนะครับมาแล้ว แล้วก็ต้องถือบัตรสมาร์ทการ์ดของธกส.อายุไม่เกิน 75 ปีนะครับมีสมาชิกอสม และอสสเนี่ยเป็นผู้ค้ำประกัน2คนนะแล้วก็ต้องเป็นคนค้ำรายเดิมเนี่ย1คนนะครับแล้วก็หามาอีก1คนนั่นเองนะครับ โดยที่ผู้สนใจสามารถติดต่อได้ที่ธกส.สาขาต่างๆในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็หมายความว่า พี่น้องอสมที่ อยู่ที่ไหนก็ติดต่อธกส.ใกล้บ้านได้นั่นเองนะครับเงินด่วนคนดีโครงการต่อยอดนะครับขยายวงเงินเป็น 50,000 บาท ถ้าท่าน สนใจที่จะกู้ท่านก็จะต้องมีวินัยทางการเงินนะครับกู้แล้วเอาไปใช้ประโยชน์นะครับเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและก็ต้องชำระคืนด้วยนะครับทั้งต้นทั้งดอกมีวินัยทางการเงินนะครับ แล้วก็เหตุที่ ท่านจะได้ 50,000 ท่านจะต้องมีวินัย มีเครดิตดีติดต่อกัน4เดือนด้วยจากโครงการ 20,000 นั่นเองนะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขเลยนะครับอายุไม่เกิน75 ปี นะครับต้องถือบัตรสมาร์ทการ์ดออกนะครับแล้วก็ ขอใบรับรองได้ที่รพ.สต.ได้นะครับไปติดต่อธกส.ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใด ไม่มีสมาร์ทการ์ดหรือว่าสมาร์ทการ์ดยังไม่ออกแบบนี้หรือว่าชำรุดนะครับติดต่อได้นะครับโครงการนี้เป็นโครงการสินเชื่อเพื่อช่วยเหลืออสม.นะครับหลายๆคนหลายๆท่านบอกว่า ไม่ใช่อสม.จะกู้ได้ไหมก็ไม่ได้นะครับผิดเงื่อนไขนะครับจะต้องเป็นอสม.ที่อายุไม่เกิน75ปีด้วยนะครับอายุเกิน75ปีก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับผิดเงื่อนไขนะครับจึงแจ้งพี่น้องให้ทราบโดยทั่วกันนะครับจริงๆแล้วหมอชาติก็ไม่ได้สนับสนุนให้กู้เงินแต่อย่างใดแต่เพื่อความจำเป็นนะครับท่านจะต้องใช้จ่ายเงินในเรื่องของค่าใช้จ่ายในครอบครัวที่จำเป็นจริงๆนะครับ นำไปลงทุนประกอบอาชีพนะครับหรือว่าสร้างรายได้เพิ่มเติมแบบนี้นะครับเอาไปต่อยอด ก็มีโครงการดีๆนะครับที่ธกส.ใกล้บ้านนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องครับ ก็พิจารณาดูไม่ได้บังคับนะครับไม่ได้บังคับนะครับเริ่มวันที่9กันยายนนี้นะฮะ9กันยายน67นี้ติดต่อได้ที่ธกส.นะครับ หลายๆท่านบอกว่ายัง ไม่ได้กู้เงินเลย 20,000 บาทท่านก็จะเข้าระบบไปก่อนนะครับเข้าระบบกู้ 20,000 บาทก่อนนะครับแล้วก็หลายๆท่านบอกว่า เพิ่งส่งได้แค่2เดือนเองเพิ่งส่งได้แค่3เดือนเองยังไม่ครบ นะครับก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขนะครับเครดิตดี4เดือนนะครับเครดิตดี4เดือนท่านถึงจะมีสิทธิ์ ขยายวงเงินกู้เป็น 50,000 บาทนะครับพี่น้องครับจึงแจ้งพี่น้องอสสอสมทุกท่านทราบนะครับถ้ายังไงแล้ว ติดขัดประการใด วันที่9กันยายนนี้หรือว่าพรุ่งนี้นะฮะวันราชการก็ ติดต่อธกส.ใกล้บ้าน